สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิธีการขูดปะเก็นอันนี้เป็นปะเก็นแท้นะครับปะเก็นแท้ แข็งมาก วิธีการขูดก็ใช้ใบ ใบเลื่อยตัดเหล็ก ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับความโต ความโตอันนี้มันหนึ่งนิ้ว แล้วก็เอาไปเจียให้แหลมๆนะครับ เจียให้คมๆแล้วก็เอามาขูดเลย ออกทุกงานนะครับ ว่าแต่เราเจียให้มันคมนะออกทุกงาน ไม่ว่าจะแข็งแค่ไหน เวลาขูดก็ดู ใบมีดด้วยนะอย่าให้มันไปขูดตัวเนื้อมิเนียมเยอะ เดี๋ยวมันจะทำให้เป็นร่องเป็นรอยอีก หลักๆก็จะใช้ใบนี่แหละขูดนะฮะ ไม่ว่าจะประเก็นติดรถติด ติดรถที่ออกมาจากศูนย์เนี่ย ก็ทำแบบนี้เลย ถ้าหากใครอยากช่วยลดแรงหน่อย ก็ให้เอาตัวแก๊สกระป๋องนะมาลนนะครับ มาลนหน้าของประเก็นเนี่ย ลนให้มันร้อน กดลงไป บางทีเราขูดโดนไอตัวมิเนียมมันก็อันนี้นะ มันก็มีลายนิดหน่อยนะครับ ก็พยายามอย่า อย่าให้ไอ้ มีดมันไปโดนเยอะเกิน พยายามควบคุมไอ้หน้าใบมีดแล้วเวลาเราขูด แข็งโป๊กเลยฮะ อันไหนที่แข็งๆก็เจอแบบนี้เข้าไปก็ออกนะฮะ ออกทุกลาย ใบเลื่อยเนี่ย ใช้ใบใหญ่นะครับ มันจะได้ไม่อ่อน มันจะได้แข็งๆเวลาเราขูด นี่ฮะ หมดแล้ว ชึบเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็เป็นการเก็บผิว เก็บพื้นผิวนะครับ ไล่เช็คดูว่า ตัวไหนที่มันยังขูดออกไม่หมด เหลือนิดๆหน่อยๆก็ขูดออกให้มันหมด ปิดท้ายก็จะลงท้ายด้วยกระดาษทรายนะครับ ในการขัดรูปผิว ต่อไปก็ใช้กระดาษทราย ขัด กระดาษทรายเนี่ยเอาเป็น เบอร์ละเอียดหน่อยนะฮะ เราขูดไม่เยอะ ขูดพอให้อันนี้มันเรียบเฉยๆ เสร็จแล้วก็เป่าทำความสะอาด นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับการขูดปะเก็น อุปกรณ์ของเราก็คือเนี่ยใบเลื่อยประมาณความโตของมันหนึ่งนิ้วนะครับ เจียให้แหลมๆนะออกทุกลายนะครับ